เราคือคนไทยเราคือดอกไม้ชูช่อสะอาด แต่งเติมเติมวาดคุณธรรมซื่อสัตย์คัดค้านคนโกงปลูกจิตสำนึกลงในส่วนลึกฝึกความซื่อตรง
เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยก็ตั้งใจนะครับเนี่ยครั้งต่อไปก็ขอให้ตั้งใจมากกว่านี้ตั้งใจอ่านหนังสือครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ วันนี้ ครูก็มีเพียงแค่นี้นะครับ
ทำไมโง่จังเลยเหรอโอ้ทำไมฝึกจังเลย
สอบก็ไม่ผ่านโง่ ได้คะแนนก็น้อยกว่าเพื่อน
ทำไมฝึกจังเลย
สอบไม่ผ่าน
ทำไมสอบไม่ผ่านเหรอทำไมโง่อย่างนี้
จะทำยังไงดี
โอ้ทำไมฝึกจังเลย
สอบก็ไม่ผ่านโง่ ได้คะแนนก็น้อยกว่าเพื่อน
ทำไมฝึกจังเลย
โม เรามีอะไรให้ช่วย วันสอบเราขอลอกข้อสอบหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับนักเรียนม สาม เจอกันในวันสอบปลายภาคนะฮะวันนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจสอบทำให้เต็มที่ นะ อ่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีลงมือทำข้อสอบครับ วันนี้เราก็จะมาฟังผลสอบปลายภาคคะแนนเต็มสามสิบนะครับนายทรงกฎแพงวาปีได้ ยี่สิบแปดคะแนนครับ นายวิศวะพาพิชัย ได้ ยี่สิบเก้าคะแนนครับ อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
สู มาเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ มันเป็นอิหยังกัน เห็นไหมกูบอกแล้ว มันโกง มันโกง ครูครับ ขออนุญาตครับ
อาเชิญ มีอะไรเอ่ย
ผมมีอะไรจะให้ดูครับ
มานั่งก่อน
สองคนนี้ครับ ผมว่า เขาน่าจะลอกกันครับ เพราะว่าเขาโกงครับ
โอเค งั้นเราไปเรียกสองคนนี้มาหาคุณครูนะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะ ใช่เราสองคนไหม เรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะครู
โม เรามีอะไรให้ช่วย วันสอบเราขอลอกข้อสอบหน่อยได้ไหม
เธอเก็บเงินนี้ไว้เถอะ ถ้าเธออยากสอบได้ เดี๋ยวเราช่วยเธอเอง หลังจากนั้นหนูก็ติวให้เขาหลังเลิกเรียนทุกวันค่ะ
หยุดรับสินบนหยุดคอร์รัปชัน
ไม่เบียดเบียนบดบังหวังผลประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษกตัญญูแผ่นดิน
ใครรักบ้านก็หมั่นปัดกวาด ใครรักชาติให้หยุดโกงกิน ยกมือขึ้นหากใครได้ยิน คนโกงฉินให้หมดสิ้นไป ถ้าสะอาดมาเป็นของขวัญปัจจัยการของประเทศไทย
ว่าความรักหล่อเลี้ยงดวงใจให้สดใสคนไทยไม่โกง
คุณครูเข้าใจแล้ว ที่เราสองคนทำมันถูกแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะช่วยอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะ ที่วิศวะทำถูกแล้ว ไม่ต้องไม่สบายใจนะ ที่เราเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนี้แหละ โตไปไม่โกง จำไว้นะลูก
หัวใจไม่โกงชาติไทยมันคงเพราะมือเราสร้างค่านิยม สังคมก้าวยา พาเดินถูกทางปลูกฝังลงในใจคนเราคือคนไทยเป็นดังดอกไม้หัวใจเบ่งบานร่วมอุดมการณ์เพื่อเมืองเพื่อบ้านปฏิญาณตน เป็นช่อสะอาดต้านทุจริตคิดมีเหตุผล หยุดเห็นแก่ตนหยุดรับสินบนหยุดคอร์รัปชัน
ผลสอบปลายภาค วิศวะภาพิชัยได้คะแนน ยี่สิบเก้า คะแนนครับ
ทำได้แล้วเว้ย
ครับวันนี้เราก็จะมาฟังผลสอบปลายภาค